สวัสดีครับผมเคยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับผมสิพาท่านผู้ชมมาฟังความฝันของคุณแม่ครับ คุณแม่เพิ่นก็ฝันแม่น ฝันแม่นมาหลายงวดแล้วครับผมก็ได้ข่าวว่าเพิ่น ฝันแม่นครับแล้วก็คนบ้านนี้เพิ่นก็บอกให้ผมมาเฮ็ดความฝันเบิงครับผมก็เลยมาหาคุณแม่ครับ แล้วก็อยาก นำความฝันตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งครับเพื่อตัวเลขมันมาเนาะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่บ้านของคุณแม่แล้วครับนี่ครับท่านผู้ชมครับผมก็มาส่งของให้คุณแม่พอดีครับ ครับแล้วคุณแม่เพิ่นก็ฝัน ครับ ผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปพอดีครับท่านผู้ชมครับ มาเฮ็ดคลิปครับเดี๋ยวเฮามาฟังความฝันของคุณแม่นำกันเนาะครับท่านผู้ชมครับเพื่อมีโชคมีลาภในงวดของวันที่17มกราคมพ.ศ. 2565 นี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมารับฟังความฝันของคุณแม่พร้อมๆกันครับ ครับ แม่ฝันว่าจังไดครับแม่
โอ้ยฝันเห็นยาย
อืม
ยายเพิ่นมาอั่นเพิ่นก็เขียนใส่อันนี้เนาะ
ครับ
นี่ขั้นอยากนี่ซื้อเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
อืม
นี่น่าเล่าอัน เอาดินสอเนาะเขียนคนเฒ่าตะกี้เนาะเพิ่นเล่าดินสอเขียนเลขข้างหน้ามันคือ325ปานนี้ก็532เอาซื้อเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่าเพราะว่ายามมื้อแลงมื้อนั้นนั่น
ครับ ฮะ เพิ่นบอก6ตัวแล้วบ่แม่
แม่นมันเราเขียนไว้จังซั่นน่ะอันบัดที่นี่ก็เลยว่าอันห่วย ก็เลยเอาโอ้ยเอามามึงสิเอาไปซื้อว่าเว้ากับหมู่เขาน่ะนะ
อืมอืมอืม
ยามมื้อแลงมื้อนั้น มื้อคืน ขึ้นเข้าดาวนั่นล่ะ
ครับครับ
อันเส้นให้เรากินน่ะนะเส้นยามคืนน่ะนะหรือว่างผ้าเข่านะ
โอ้ครับ อ๋อเราตายไปแล้วบ่แม่นี่
ตายไปแล้วยาย แม่เราตายไปแล้วแต่ปี60
ครับไอ้ยายนี่เราอายุเท่าใดแม่
เรา85เราเสียตอนเรา85
อืมเลขสิมางวดนี้บ่แม่บอก6ตัวเลยน่ะ
แม่นแต่ว่าตอนเราอันนั่นเราบอกเลขถือดี
อืม
ตอนเราอยู่เป็นคนเราก็บอกเลขถือเด้
ครับครับ บอก6ตัว หรือว่าเราจะมาให้
ซื้อเอาตัวนี้เพิ่นว่า
เออ แล้วแม่ได้ซื้อเลขไว้ยังนี่
ยัง อันบอกแต่หลานว่าอันให้ซื้อหาซื้อไว้แน่เด้อว่า
โอ
ทั้ง้หานแม่เฒ่ามาบอกถือก็เลยว่า
ครับ
เราบ่มาบอกด้นแล้ว
ครับครับ
บ่มาบอกด้นแล้วจนว่าอันลูกอะบ่ถือเลขคือกันนะ
อื
พอคือกันเด้คันเรามาบอกแล้วมันถือ
ม อืมครับครับ
พอเราเสียตั้งแต่ปี48
ครับครับแต่ยายนี่อายุ85เราตายไปโดนแล้ว
47 48 85 แม่
เราก็มาบอกเลข
เราเสียตั้งแต่ปี
อืม
60 หลังปีใหม่ล่ะเราเสีย
เรามา ครับ เรามาบอกให้ซื้องวดนี้
นี่ซื้อเอาตัวนี้ระวังสินะเพราะว่าเลขอันงวดนั้นมันออกแล้วเนาะวันที่30มันออกแล้วนะเมื่อคืนวันที่31อ่ะ
ครับครับ ครับครับ
ก็มาฝันเอ้า
อืม ครับ
ให้เฒ่าบอกเลขตัวนี่
ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
แม่น
แม่เพราะว่าเป็นแนวทางเนาะ
ลัง ก็เลยลังหาเรามาให้โศกเนาะก็เลยว่าเราบ่มาโดนแล้ว
ครับครับ
คันเราว่าเราสิไปเที่ยวทางอื่นเราสิไปไกลนี่ไปไกลอีหลีได้
ครับ
ไปโดนแห้งก็บ่ฝันเห็นล่ะลูกก็บ่มีโศกนำแหละ
ครับครับ
เออพอคือกันสิไปเที่ยวกันเพราะว่าอัน
อืม
สามคนแล้วที่แม่เลี้ยงมานะพอมีพ่อมีแม่แล้วมีพี่สาวพี่ก้าง
อืม ครับครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นเสียหมดทุกคนแล้ว
ครับ เราเว้าหยังอีกบ่แม่เราเขียนเลขให้แล้ว
บ่ ซ้ำนั่นก็คือแล้วไปก็คือเสียงแม่เจ้าของ
ครับ
เว้าน่ะ
แล้วก็ตื่น
เออ
ไอ้แล้ว แม่อายุเท่าใดครับแม่นี่ครับ คนฝันอายุเท่าใด
52จ้า
52แล้วบ้านเลขที่แม่
แม่93
อ๋อบ้านเลขที่93
จ้า
เดี๋ยวผมก็สิไปลองเสี่ยงมานำเด้อแม่เด้อ
<laughs>
เผื่อมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะ
จ้า
ครับ บอก6โต
แล้วเขียนไว้ใส่สมุดไว้อันนั้น
ครับ
ไปเบิ่งอู้เหล็กหกโต๊ะของตัวนี่ว่านะ
ครับ
แล้วว่าโอ้ยสิลองซื้อเบิ่งอยู่
ครับแม่ก็จำแม่นเนาะจำตัวเลขได้เบิดเลยเนาะ
จ้า
ครับ ลองเบิ่งครับงวดของวันที่
งวดบางหนึ่งหันแล้วบอกดีได้
ครับ
64แล้วว่าอันมันก็จะออก36บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ยเลขกันเลขกระจายครึ่งหนึ่งบ่ซื้อดอก
ครับ
กดตัว
บ่ถ้าเลขจ่ายครึ่งหนึงเฮาก็อยากได้เต็มๆเนาะเฮาได้เลขมา
คนบ่มีดวงซื่อๆดอกผู้ซื้อบ่มีดวงเลยว่าเออต้นนั้นก็สร้างมันเถอะก็เลยบอกกับหลานนะต้นนั้นก็สร้างมันเถอะมันปีเก่าแต่ปีใหม่ต้นนี้อันซื้อเอาแน่เด้อแม่เฒ่าบอกก็เลยว่า
ครับ ครับ อืมอ๋อเราเว้าคำนี้นำบ่ครับ
<laughs> บอกหลาน บ่ว่าแม่นี่คือว่านะต้นนั้นมันแล้วบอกแต่ปีเก่า
อืม ครับ
ปี63เนาะปีนี้ปี6โอ้ 64เนาะปี 65เฮาซื้อเอาต้นนี้ใหม่
ครับ 65 อันนี้ 65แล้ว ครับ
ตั้งหาต้นปีเฮามีโศกก็เลยว่า
ครับครับ
<laughs>
ก็ขอให้แม่มีโชคนำเด้อแม่
จ้า
แล้วก็ท่านผู้ชมที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะก็ให้เขาถูกนำเนาะแม่เนาะปีใหม่พอดี
จ้าจ้าจ้า
ครับบาง
มันเริ่มต้นปีใหม่เนาะให้มันถือแน่
ครับ ครับ ผมก็ เดี๋ยวสิไปเสี่ยงโชคนำได้ตัวเลข อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาเจอแม่เนาะ
จ้า
ครับมาเจอคุณแม่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อตัวเลขมันมากครับ ครับ ผมก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อครับครับ
จ้า
ที่มาแบ่งปันความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะครับ เลขคุณแม่ก็คือมีแม่ของคุณแม่เนาะครับ
จ้า
เพิ่นก็มาเข้าฝันลูกสาวครับ มาบอกเลขบอก6ตัวเลยครับท่านผู้ชมครับ เพื่อตัวเลขมันมาเนาะครับ ความฝันนี่ก็เป็นแค่แนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดของวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นี่แหละครับ แล้วมื้อนี้แม่บ่ได้ไปใดบ่ครับ
บ่จ้ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน อันนี้ เลี้ยงหลานน่ะจ้ะสองคน <laughs> แม่เพิ่นไปทำงาน
อ๋อครับครับครับ แม่เพิ่นไปทำงานกรุงเทพฯบ่ครับ ครับ ครับ
อยู่สมุทรสาครทั้งสอง
เราอยู่สมุทรสาคร ครับ ครับ โอเคครับ คุณแม่ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้โชคดีสมปรารถนาครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็เป็นแนวทางครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ครับแม่
ค่ะ มาดูตัวเลขความฝันของคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่ฝันว่าผียายบอกเลขเนาะ ผียายบอกเลข เขียนเลขให้คุณแม่นะคะ เขียนให้ก็คือหางเดียวละค่ะ ก็คือ 325 กับ 532 มันก็เป็นเลขหางเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าสลับตำแหน่งกันเนาะค่ะ คุณยายก็เขียนให้เป็นทั้งหมดคือหกตัว 325 หรือ 532 ค่ะ ค่ะ ผียายเนาะค่ะ คุณยายก็อายุ 85 ปีเนาะค่ะ ตอนที่แกเสียชีวิต แกเสียชีวิตไปเมื่อปี 60 ลูกสาวบอกว่ายายเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 60 เนาะค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ของคุณยายหรือกับคุณแม่ก็คือ 93 อายุของคุณแม่ที่ฝันถึงยายก็คือ 52 ปีเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขก็มีเท่านี้ค่ะ อายุกับบ้านเลขที่ที่ใส่มาให้ก็คือว่าบางที FC เนาะค่ะ FC หลายๆท่านก็ถามมาว่าคนฝันอายุเท่าใด คนตายอายุเท่าใด บ้านเลขที่เท่าใดเนาะค่ะ คำแก้วก็เลยหามาให้ จดมาให้ ลงให้หมดแล้วเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเป็นเลขหลายโตเลยค่ะ เลขที่ผีเขียนให้ก็คือ 325 532 แต่เลขรายละเอียดปลีกย่อยก็คือแบบกันไว้นะคะ บางที FC ถามถึง บางทีบอกว่าฝันว่าผียายเขียนเลขให้ แล้วผียายอายุเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็เขียนมาให้ประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นแนวทางงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ค่ะ คุณแม่ท่านนี้ก็ฝันเลขออกดุเนาะค่ะ ได้ยินกิตติศัพท์นะคะ ได้ยินว่าลาวซื้อเลขถืกดุ ลาวฝันแม่น ก็เลยไปถามความฝันมาให้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เลขความฝันค่ะ โชคดีหมานๆ ค่ะ